เออผมว่าเกมใน Roblox เนี่ยมันอาจจะดูโหดร้ายไปนิดนึง แต่วันนี้เรามาเล่นเกม อ่า ซ่อนนูบในบ้านกันดีกว่านะครับ อ่า นี่ เราเราเราทำไงต่อนี่ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน อ่าซีซั่นห้าอาจจะโหดร้ายไปนิดนึงนะ แต่มันคือคอนเทนต์
สวัสดีครับ
แตะแค่เนี้ยโอ้โหแตะแค่เนี้ย เฮ้ยปึ๊บ เออ เอาเอาเออ นี่อ่ะฮะ อืม ซ่อนได้สำเร็จเขาไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอน โยตู้นั้นไม่มีเลยหรอกเพื่อนไม่อะไรแล้วใช่ไหมก็ก็กลับได้แล้วเนี่ยกลับได้แล้ว เออเออแล้วแล้วแล้วไงต่อนี่ นี่คืออะไรอ้าวพี่แล้วพี่ไม่โดนมีดสะเก็ดเลยเหรอพี่ โอเค มาอึ๊บเอาเอาขาเซ็กซี่เข้าไป
Tonight the music seems so loud. I wish that
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมยับเอ๊บเร็วเข้าไปดิวะ เร็ว เร็ว อืมไม่เห็นหรอกมั้งอืมเอ่อเอ่อห้องอาจจะรกนิดนึงนะเพื่อนเอ่อแต่นายไม่เห็นอะไรใช่ไหมมันเพื่อนผมจริงไหมวะ แบบตรวจตราทุกที่ทุกซอกทุกมุมเลยอะหลายคนบอกนูบเป็นเพื่อนบ้านของเราที่น่ารำคาญนะครับ แต่ผมมองว่าเขาน่ารัก
could lose this crowd. Maybe it's better this way. We'd hurt each other with the things we want to say. We
Open the door ไหนอะ door เพื่อน จิ้มจิ้มขาแล้วอะจิ้มเข่าแล้วอะมันไม่เจ็บอะเออเออเออเพื่อน เออ เข้าไป เออ ไปไหนแล้ววะ เร็วเข้าไป เอ่ม <laughs> โอเค กล่องนี้ทำอะไรได้ เราต้องพยายามซ่อนให้เยอะที่สุดใช่ไหมอึ๊บ อ่า ผมเล่นอย่างนี้ เอานูบทั้งหมดมาซ่อนตรงนี้ แล้วก็ปิด เราก็จะเก็บได้เยอะขึ้นครับ ขอแค่ไม่ใช่ตู้อะนะ เคยโดนแทงอันนี้ไหมครับ เอ้ย เจ็บแทนเลย อ่า อยู่นั่นไปแล้วกันนะ ถ้าไม่ยอมเข้าตู้อยู่ดีอะ เอ้ย เอ้า เอ่อ อืม ไม่เห็นหรอกมั้ง เอ่อ เพื่อนมาเยี่ยมอะไรเหรอ นิดนึง อาจจะเจ็บนิดนึงนะเพื่อน แต่นี่คือฉันจะทำให้มันเจ็บน้อยที่สุด อ่ะอ่ะอ่ะ ทำ ทำ เอ้า เอิ่ม ไม่มี <laughs> มัน มันล้มอ่ะ ว่ามัน มันจะ โถ เอ่อ สักห้าเลย ทำไมมัน เอ่อ เอิ่ม เอิ่ม โห เดี๋ยวผมไปปรับแก้เมื่อกี้แน่เลยอะ ปรับแก้แบบห้าตัวติดครับ โห ใส่อย่างนี้ไม่พอแน่ๆอะ เฮ้ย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  <laughs> อย่าปกป้องกัน คน คนโสด <laughs> โอ้โห คนโสดเขารับไม่ได้เข้าใจไหม อืมอืมอืม อืม ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นชัวร์ไม่เห็นใช่ไหมเพื่อน อ่า <laughs> นอนชิลเลยดิ นอน นอนชิลเลย ปึ๊บ อ่า เอาเอาเอา อ่าโอเค โอเคเว้ย อ่า ไม่เห็นชัวร์เลย <laughs> อืม อืมเพื่อน จะ จะจะจะ เห็นได้จังใสเจ้า ใช่ไหมเพื่อนเพื่อนบ้านผมมันเพื่อนบ้านที่แสนดีเพราะฉะนั้นผมจะตอบแทนเขาด้วยการ ให้ของรางวัลนิดนึงพี่เอาไหมครับ พี่เอาไหม พี่เอาไหม อ่าโอเค ผมเห็นบางคนซ่อนพุ่งได้แล้วผมก็จะซ่อนเขาที่พุ่ง อ่า เอ่อ อืมอืมอืม เพื่อนผมมาจะจะมาจากไหนนี่สวัสดีเพื่อน หวัดหวัดหวัดดีแบบคุยคุยกันกันหน่อยไหมอ่ะแบบ เล่นวิดีโอเกมในบ้านกันเปล่า หรืออะไรเนี่ยหาอะไร เป็นเองเป็นเพื่อนจริงไหมเนี่ยหรือรปภ ไอ้หนุ่ม แบบ ผมนึกว่าผมเจอรปภอะ อีโฮแมนคอกคอกคอก ป๊อกเลย นี่ป๊อกเต็มเป้านะฮะ อืม เจ็บแน่ๆ เอ่ออืมมันจะเห็นไหมนี่ เฮ้ยยังไงก็ ยัง ไม่เห็นได้ไงวะไอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยหัวตกด้วยเนี่ยเพื่อนผมรู้สึกมันปกติแล้วนะ <laughs> เกสรดอกไม้ ตัวนี้อีกหนึ่งตัวนี้อีกหนึ่งตัวนี้อีกสอง ใช้ได้ ไวด้วยมันไวจริงพุ่งไม้ เออไงเพื่อนไงเพื่อน เออ รื้อรื้อบ้านหมดยังอ่ะ มันได้มี ในบ้านไม่มี ใครเลยเพื่อน มีแต่นอกบ้านอ่ะ <laughs> มานุ๊กมาจะเจ็บนิดนึงนะนุ๊ก แต่ เจอมันเดี๋ยวรู้สึก ไป ตรงนี้ได้อีกหนึ่งครับ เอ่อ รู้สึกมันไม่เนียนแฮะ เอ่อเพื่อน ดูตรวจให้หน่อยเนียนไหม โอ้โหอยู่ตรงนี้ด้วย อ่า เกสรดอกไม้เพื่อนเพิ่งเติมเข้ามาใหม่วันนี้เลยมีมีเอ่อสีฟ้าด้วยอืม เออได้ตั้งสิบคนแล้วครับได้ชิเมนต์แล้ว โอ้ว้าว ไปพี่ ผมอยากทดสอบตรงนี้ครับพี่พี่ก็ช่วยยืนนิ่งๆให้ผมทดสอบนะครับ อ่าโอเค อืม ไม่เห็นด้วยนะไม่เห็นไม่เห็น ขนาดผมยังไม่เห็นเลยเพื่อนผมจะเห็นได้ไง โอ้ยสวัสดีสวัสดีเออ อ่ะ เออ โอเค โอเค ไม่เห็น ไม่เห็น แต่ตรงเนี้ยผมยังขัดใจอยู่เนี่ย กับตู้เย็นน่ะ ว่าตู้เย็นเข้าได้ แต่ตรงเนี้ยมันค่อนข้างที่จะ ยากนิดหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วพี่ขาจะ นี้มาไหมเล่า อืม ไม่เนียนอะผมยอมรับชะตาแล้วเลยตอนเนี้ย มีอะไรผิดปกติกับตาพี่หรือเปล่า พี่ชายผม สงสัยมานานแล้วเนี่ย มัน มัน มันได้เหรอวะ พี่ พี่ผมว่าพี่ต้องไป หาหมอนะ ผมน่าจะซ่อนแค่คนเดียวก็ ไม่ไม่อยากทำแล้วนะ เออ ซ่อนแค่อีกแค่คนนี้คนเดียวพอแล้วนะครับ โอเค I'm sorry โอเคไม่เป็นไรเพื่อนให้อภัยเสมอ เมื่อเธอต้องการอะนะ เย้ ผมได้สิบห้าละ ก็นะคะผมถ้า มีคนแบบชอบเกมนี้ มากน้อยเพียงใดก็ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อืม ผมไม่รู้หรอกนะว่าคลิปผมมันจะออกมาเป็นยังไงอะ แต่ผมว่าทุกคน น่าจะชอบ ก็ก็ยังมี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดกันด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ เอ่อ เอ่อ เพื่อน เพื่อนไม่ชอบเพื่อนบ้านเหรอ? ไม่ ไม่ได้ฆ่าใครเลยนะเว้ย เนี่ยอยู่เนี่ย เอ้า เอ้า มัน มัน เอามันไปชั้นล่างซะงั้นน่ะ เดี๋ยว ไม่เห็นได้ไง อ๋อ ครั้งนั้น ทีนี้เพิ่งมาเห็นผมสงสัยแล้วตอนเนี้ย บัก โอ้โห เพิ่งมาเห็นเนี่ยนะ